The Power of Output How to Change Learning to Outcome ศิลปะของการปล่อยของเปลี่ยนโลกจริงให้ทุกสิ่งเป็นไปได้ผ่านหลักการคิด-พูด-เขียน-ทำ วันนี้ผมจะมารีวิวหนังสือเล่มนี้ ซึ่งเขียนโดยคุณชิออนคาบาสวะนะครับ แปลโดยคุณอาคิรารัตนาภิรัตน์ ติดตามกันได้ในพอดแคสต์ตอนนี้ครับ สวัสดีครับ ผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสืบกุล วันนี้นะครับจะมารีวิวหนังสือชื่อว่า The Power of Output ซึ่งเป็นหนังสือแปลจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ผมอ่านแล้ว หนึ่ง มันอ่านง่ายนะครับ ตอนมันตอนสั้นๆ สอง มันเข้าใจง่ายครับ และ สาม มันนำไปใช้ได้จริง ทีนี้เล่าให้เห็นภาพก่อนครับ อะไรคือ Output นะครับ มี Output ก็ต้องมี Input นะครับ Input ของมนุษย์คือการอ่านกับการฟังรับเข้ามานะครับ Output ของมนุษย์คือการเมื่อกี้มีอ่าน Output ก็คือการเขียน เมื่อกี้มีฟัง Output ก็คือการพูด และก็มีการทำ สรุปว่า Output ของเราของมนุษย์เนี่ยนะครับ มีสามอย่างด้วยกัน คือ เขียน พูด แล้วก็ทำ หนังสือเล่มนี้บอกครับว่าเขาเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างคนที่อ่านหนังสือสามเล่ม แล้วก็มาสรุปอ่านก็คือการรับใช่ไหม แล้วก็มาสรุปออกมาสามเล่ม กับคนที่อ่านหนังสือสิบเล่ม แล้วไม่เคยสรุปเลย เขาบอกว่าคนที่อ่านสามเล่มสรุปสามเล่ม เอาพุทสาม อีกคนหนึ่งเอาพุทศูนย์ คนที่มีเอาพุทสามเล่มเนี่ยจะมีพัฒนาการสูงกว่าเร็วกว่า กลุ่มที่ไม่มีเอาพุทคือไม่ใช่ว่าอ่านหนังสือไม่ดีนะครับ ดี แต่เขาบอกว่าอย่าไปเน้นปริมาณการอ่าน ขอให้เน้นปริมาณการเอาพุทหรือการนำสิ่งที่เสพมาสรุป และนี่เป็นสาเหตุที่ผมคิดว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ผมน่าจะมารีวิวหนังสือมากขึ้น เพราะว่ามันช่วยให้ผม จดจำหนังสือที่อ่านเนี่ยปีที่แล้วน่าจะอ่านไปน่าจะสัก สี่ห้าสิบ เล่มนะครับ รีวิวจริงๆน่าจะสักประมาณ สิบ เล่ม เดี๋ยวเราคิดว่าเราจะทำมากขึ้น เพราะว่าทุกครั้งที่ผมรีวิว นอกจากคุณผู้ฟังได้ประโยชน์แล้วเนี่ยตัวผมเองก็จะได้ข้อคิดที่ติดอยู่ในสมองมากขึ้น และนำไปใช้ได้จริงด้วยนะครับ เขาบอกว่า output เนี่ยสาเหตุที่มนุษย์มันจำได้เนี่ยครับเพราะว่า output มันคือการขยับร่างกาย ลองดูเนาะการพูดขยับปาก การเขียนขยับมือ การทำ ขยับกล้ามเนื้อ เช่น เราอ่านหนังสือเกี่ยวกับการขี่จักรยาน ถ้าเราไม่เคยมี output คือเราไม่เคยไปซ้อมขี่เราขี่ไม่เป็นหรอกครับ แต่ทันทีที่เราซ้อมขี่จนเราขี่เป็นเราจะขี่เป็นตลอดชีวิต เหมือนว่ายน้ำ เมื่อคุณว่ายน้ำเป็นมันเป็นทักษะชีวิตคุณจะว่ายได้เป็นตลอดชีวิตนะครับ ซึ่งมันมีกฎพื้นฐานเขาบอกว่า ถ้าเราใช้ข้อมูลที่เราอ่านมาเนี่ยนะครับ สามครั้ง ภายในสองสัปดาห์ จะก่อให้เกิดความจำระยะยาว คือเราจะไม่ลืม ถ้าเราได้ใช้ สามครั้งภายในสองสัปดาห์ หมายความว่า เราเรียกว่าอ่านหนังสือแล้วกันนะไปทำข้อสอบ สัดส่วน Input กับ Output ที่ดีที่สุดนะ เขาบอกเลยว่าให้ Input สาม Output เจ็ด แปลว่าถ้าคุณอ่านหนังสือ สาม ส่วน ให้คุณทำแบบทดสอบ เจ็ด ส่วน แบบนี้จะเกิดประสิทธิภาพสูงที่สุด สัดส่วนที่ไม่ดีอย่าไปทำตามนะครับ เขาบอกว่าคน Input เจ็ด คืออ่านหนังสือเพียบเลยแล้วทำแบบทดสอบ สาม แปลว่าแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สัดส่วนคนส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ คืออ่าน สาม แล้วไปทดสอบไปก่อแบบสอบถาม ไม่ใช่ก่อแบบสอบถาม ไปทำโจทย์ไปฝึกปฏิบัติให้เยอะๆ เป็น สอง เท่าของส่วนที่คุณร่ำเรียนมา และ Output วงจรนะครับที่ดีที่สุดคือ ข้อแรกคือ Input ใช่ไหมอ่าน Output ก็คือมาสรุป ดีที่สุดก็คือมี Feedback ครับ Feedback คือการได้รับปฏิสัมพันธ์กลับมา ถ้าเป็นของผมคือจากท่านผู้ฟัง ถ้าท่านคิดว่าผมเอามาเล่าและมันได้ประโยชน์ หรือว่ามีปีที่แล้วก็จะมี feedback มาบอกว่า สมมติเสียงเบาไป พูดเรื่องนี้เร็วไปหน่อยนะคะคุณมิ้น หรือว่าเรื่องนี้ดีจังเลย ผมจะได้นำ feedback กลับมาพัฒนา ชีวิตเราจะไม่เกิดการพัฒนาถ้าไม่มี feedback คือผมเอามาสรุปอย่างเดียว ทุกคนก็ฟังไปอย่างเดียว ผมก็ไม่รู้ว่าเสียงจากผู้บริโภคจากประชาชนจากฐานแฟนผมเป็นอย่างไรบ้าง ดังนั้นถ้าทุกท่านได้ฟังพอดแคสต์ตอนนี้แล้วนับจากนี้ต่อไปช่วย feedback ผมด้วยนะครับ อย่างน้อยที่สุดก็แบบให้ love ให้หัวใจ ห้าห้าห้า อย่างน้อยจะได้รู้ว่าเราอยู่เคียงข้างกัน ในทุกช่องทาง พอดแคสต์ Podbean YouTube Facebook นะครับอ่ะในหนังสือแบ่งเอาพูดออกมาเป็น สาม เรื่องด้วยกัน พูดเขียนทำนะครับ การพูดประเด็นแรกที่ผมดึงมาบางส่วนเนาะเขาบอกเลยครับว่าให้พูดเน้นแง่บวกมากกว่าแง่ลบ เขาบอกเลยว่าองค์กรไหนก็ตามที่พนักงานพูดแง่บวกน้อยกว่าแง่ลบ บ่งบอกเลยว่าพนักงานในองค์กรนั้นไม่รักบริษัท และบริษัทนั้นจะมีอัตราการลาออกที่สูง เพราะฉะนั้นสัดส่วนที่ดีที่สุดนะครับในหนังสือนะเขาบอกว่า หกต่อหนึ่ง คือพูดแง่บวก หก พูดแง่ลบหนึ่ง สำหรับผมเนี่ยหนึ่งผมอยากให้มันเหลือศูนย์เลย เพราะว่าถ้ามีคนพูดแง่ลบในบริษัทมากๆเนี่ยบางทีมันแพร่กระจายเชื้อ ต้องเรียกมาปรับทัศนคติ หรือถ้าอยู่ไม่ได้ก็ต้องแยกจากกัน สำหรับชีวิตครอบครัวเขาบอกว่า ห้าต่อหนึ่ง สามีภรรยาชมกันให้เยอะ ติกันให้น้อย ชีวิตครอบครัวจะอยู่กันราบรื่น และที่สำคัญคือหลีกเลี่ยงการนินทาภายในองค์กร และเวลาพูดครับเขาบอกว่าสิ่งสำคัญคือการพูดเนี่ยให้มองตา เราเรียกว่า eye contact นะครับมองเนี่ยผมก็พูดก็มองท่านผู้ชมนะครับ การมี eye contact เนี่ยเวลาเราเห็นคนพูดกับเราแล้วมองตาเนี่ยสมองเราจะหลั่งเขาเรียกว่าสารเคมีชื่อว่าโดพามีน เราจะรู้สึกดีใจสนุก บางคนเขินมองตาคุณมิ้นเดี๋ยวเขาหาว่าเราจีบกัน งั้นเทคนิคเขาบอกว่าให้มองระหว่างตามองตรงหัวคิ้ว แล้วมองประมาณแค่หนึ่งวิ คือทำอย่างอื่นก่อนแล้วหันมามองหนึ่งวิ แล้วหันไปมองอย่างอื่น เราจะรู้สึกว่าเขาใส่ใจเรา แม้ว่าเราฟังเราไม่ได้พูดนะเราฟังเราก็มองตาคนพูดด้วยนะครับนอกจากมองตาแล้วเนี่ยการทักทายบางทีคุณเข้ามาในออฟฟิศเนี่ยเดินเข้ามาเลยเขาบอกว่าการทักทายสิ่งที่สำคัญคือจำนวนครั้ง ไม่ใช่ระยะเวลา หมายความว่าเจอหน้าทักทายทุกครั้งสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างอากาศดีไหมรถติดไหมทักกันทุกวันความสัมพันธ์จะดีขึ้นมากกว่านานๆทักกันทีแล้วคุยกันเรื่องสุดท้ายครับเขาบอกว่าก่อนจะเรียนรู้อะไรเนี่ยให้เราตั้งคำถามก่อนสมมติว่าผมเป็นวิทยากรนะในคอร์สสัมมนาผมจะถามก่อนว่าวันนี้เรามาเนี่ยเราอยากจะได้ความรู้อะไรกลับไป เมื่อเราตั้งคำถามก่อนจะเรียนรู้เราตั้งคำถามก่อนจะอ่านหนังสือเราจะโฟกัส ว่าสิ่งที่เรากำลังจะเสพสิ่งที่เรากำลังรับ input เนี่ยมันตอบคำถามสิ่งที่เรากำลังหาหรือเปล่าเขาบอกว่ามันช่วยให้การเรียนรู้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น ข้อแรกคือ output ด้วยการพูด ข้อที่สองครับ output ด้วยการเขียน เขาบอกเลยนะครับว่าจากการวิจัยการเขียนดีกว่าการพิมพ์ข้อที่สองนะครับผมทำบ่อยมากเขาบอกว่าอ่านหนังสืออยู่เนี่ย จดแทรกลงไปในหนังสือได้เลยบางคนหนังสือสวยไม่อยากให้ยับหนังสือผมนี่มีทั้งขีดเส้นมีทั้งเขียนมีทั้งพับนะครับ ผมรักหนังสือนะครับแต่ผมไม่ได้รักถึงขั้นที่ว่าห้ามทำอะไรกับหนังสือเลยซึ่งหนังสือเล่มนี้มีผลวิจัยบอกว่าการจดแทรกลงไปในหนังสือจะช่วยให้การเรียนรู้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ข้อที่สามครับเราเคยเจอแบบนี้ไหมเราคุยกับเขาอยู่ เขาก็ฟังเราไปแล้วเขาก็วาดรูปเล่นเราบอกไม่ตั้งใจเราเลยเนี่ยเขาบอกว่ามีผลการวิจัยครับว่าคนที่วาดรูปเล่นระหว่างนั่งฟังเนี่ยความจำจะดีขึ้น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผมคุยกับทางครีเอทีฟเนี่ยจะเป็นบ่อยเขาก็วาดการ์ตูนของเขาไปเรื่อยๆเราก็เอ๊ะหรือว่าไม่ตั้งใจเราเขาบอกไม่ใช่ครับสมองมันได้รับการผ่อนคลายโดพามีนมันหลั่งการเรียนรู้มันก็จะดีขึ้น แล้วเขาก็บอกว่าเขียนเก่งเอ้ยคุณมิ้นเขียนหนังสือได้เขาบอกเขียนเก่งเกิดจากการอ่านเยอะกับเขียนเยอะมีวิธีเดียวไม่มีสูตรสำเร็จสำหรับคนเป็นนักเขียนถ้าคุณไม่อ่านหนังสือให้เยอะแล้วคุณไม่ฝึกหัดเขียนให้เยอะถัดมาครับเขาบอกว่าการผ่อนคลายจะช่วยให้ได้ไอเดียเขาเรียกว่า สี่ บี นะครับทฤษฎีฝรั่ง ที่ไหนที่เราผ่อนคลายครับ B แรก bathroom อาบน้ำผ่อนคลายนึกอะไรออกปิ๊งแวบนะครับ สอง bus ก็คือนั่งรถเฉยๆไม่ต้องใช้สมาธิในการขับรถ สาม คือ bed เราชอบคิดอะไรได้ดีๆก่อนนอน และข้อสุดท้ายครับเขาเรียกว่า bar relax ไปทานดื่มกับเพื่อนแล้วก็คิดอะไรออกเขาบอกนี่คือ สี่ บี ที่ช่วยให้คุณผ่อนคลายแล้วได้ไอเดียอะไรใหม่ๆอย่าลืมนะครับนี่อยู่ในหัวข้อของการเขียนเมื่อได้ไอเดียอะไรใหม่ๆให้รีบจดบันทึกเอาไว้ทันที ข้อสุดท้ายในของการเขียนครับเขาบอกว่าทุกครั้งที่เขียนเนี่ยถ้าเป็นไปได้ให้อ้างอิงแหล่งข้อมูลโดยที่ใส่ที่มาเพื่อจะเพิ่มความน่าเชื่อถือของข้อมูลเช่น ผมสมมุติผมบอกว่าเฮ้ยเมื่อกี้ ถ้าวาดรูปเล่นความจำจะดีขึ้น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วใส่ไปด้วยว่าจากผลการวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดสมมตินะครับหรือว่าใส่ไปเลยว่าเพิ่มขึ้น ยี่สิบเก้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ คือใส่ตัวเลขเป๊ะๆลงไปพร้อมกับแหล่งข้อมูลจะเพิ่มน้ำหนัก ในการนำเสนอข้อมูลของเรา ข้อที่สามครับพูดก็แล้วเขียนก็แล้วเขาบอกว่าการทำ ซึ่งการทำของเขาที่เขาสอนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเรามี Input Output คือวางแผนเดี๋ยวจะเขียนทำ to do list ยันการทำคือ keyword และต้องทำอย่างต่อเนื่อง ตอนที่ทำคิดไปเลยว่าทำแค่วันนี้ทำด้วยความสนุก เป้าหมายมันใหญ่จะเขียนหนังสือเล่มหนึ่งไม่ต้องเขียนหนังสือแค่วันนี้สิบนาทีสองหน้า และให้บันทึกผลของการทำว่ามีความคืบหน้าไหมอันนี้เป็นเคล็ดลับนะครับว่าการจะทำเนี่ยอย่าไปคิดว่าแบบหืมผมจะวิ่ง หนึ่งพันสองร้อย โลมันยากคิดไปเลยว่าเดือนหนึ่งร้อยโลคิดไปเลยว่าวันหนึ่งห้าโลจะวิ่งแค่ยี่สิบวันอย่างนี้ดูแล้วเป็นไปได้ และเคล็ดลับที่สำคัญที่สุดของการทำคือการสอน เขาบอกเลยครับว่า output ที่ดีที่สุดคือการสอนดังนั้นแม้ว่าคุณไม่ได้สอนแต่ให้คุณอ่านหนังสือเสมือนหนึ่งว่าคุณต้องอ่านและคุณไปสอนเหมือนที่เวลาเราไปติวหนังสือเพื่อนแล้วเราจะเก่งขึ้น และถ้าไม่มีโอกาสสอนล่ะสร้างสถานการณ์สมมุติขึ้นมาเองครับไม่ว่าจะเป็นอาสาสมัคร รับงานบรรยายหรือสอนตัวเองนะครับสมัยก่อนผมก็ทำอ่านจบผมก็จะพูดให้ตัวเองฟังในกระจกเสมือนหนึ่งว่ามีคนฟังเพราะว่ามันทำให้ทุกครั้งที่เราพูดนะครับคนที่ฟังมันก็คือหูของเราเนี่ยหนึ่งหูคู่หูหนึ่งแน่นอน สิ่งที่สำคัญที่สุดของการทำนะครับอย่า multitask คนชอบคิดว่าเราทำ multitask ได้นะครับ multitask คือการทำหลายๆอย่างไปพร้อมๆกัน ซึ่งในความเป็นจริงแล้วสมองเราสลับไปโฟกัส ทีละอย่างเช่น เราขับรถพร้อมกับคุยโทรศัพท์สมองเราทำงานอย่างรวดเร็วระหว่างคุยโทรศัพท์แล้วก็สลับสายตามามองที่รถแล้วก็ไปที่คุยโทรศัพท์หรือบางคนตอบอีเมลไปคุยโทรศัพท์ไปจริงๆมันคือการทำสองอย่างครับซึ่งจากผลวิจัยบอกว่าประสิทธิภาพโดยรวมจะลดลงอันนี้ผมอ่านเจอหลายเล่มแล้วว่าทำ single task เราให้โฟกัสอย่าทำ multitask และเวลาทำอะไรก็ตามแต่เขาบอกว่าให้ตั้งเป้าที่มันท้าทายตัวเองที่ผมเคยพูดเรื่องการตั้งเป้าหมายไว้ในคลิปก่อน เขาบอกว่าชีวิตเราจะมีทั้งหมดสามโซนครับแบบแรกเขาเรียก comfort zone ก็โซนนี้ปลอดภัยสบายใจแต่เราไม่ค่อยพัฒนาครับเราอยู่ในที่เดิมๆงั้น step ที่สองเราเรียกว่าเป็น learning zone อันนี้จะรู้สึกว่า ยากขึ้นมานิดนึงแต่เราจะได้เรียนรู้ครับเราจะตื่นเต้น โดพามีนเราจะหลั่ง ให้คิดแค่ว่าถ้าเรายังไม่เราออกจาก comfort zone มาที่ learning zone แล้วเราไม่ค่อยอยากทำนะครับ คิดแค่ว่าทำไปก่อนแค่ ห้า นาที โซนที่ สาม ครับเขาเรียกว่า danger zone danger zone เนี่ยมนุษย์เราจะกลัวครับ เพราะว่าเราจะรู้สึกถึงความอันตราย ความกลัว แล้วเราจะวิ่งกลับไปที่ comfort zone เพราะฉะนั้นพาร่างกายออกจาก comfort zone มาที่ learning zone ที่เรารู้สึกว่าเราได้เรียนรู้ ได้ตื่นเต้นนิดนึง เป้าหมายที่มันยากก็ย่อยให้มันเล็กลง ให้มันท้าทายนิดๆหน่อยๆ ถัดมาครับ เขาบอกว่าการตัดสินใจของมนุษย์เนี่ยนะครับ เขาทำ research ระหว่าง ห้า วิแรก เช่นมีคนมาถามผมเรื่องนี้ผมตอบเลยปุ๊บ กับให้เวลาผมคิด สามสิบ นาที สุดท้ายแล้วระหว่างการตอบเลย ห้า วิกับ สามสิบ นาที ผลลัพธ์จะใกล้เคียงกัน แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แปลว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยเราไม่ต้องใช้เวลานาน พอตอบเลยกับใช้เวลานานคำตอบมันก็เท่ากัน และสุดท้ายครับ เคล็ดลับพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนจำเป็นต้องทำและจำเป็นต้องรู้ข้อแรก เขาบอกว่าให้ทุกคนยิ้มครับ การยิ้มจะทำให้เรามีความสุขขึ้นทันทีอย่างน้อย สิบ วินาที งั้นเดินเข้าออฟฟิศอย่างแรก ผมก็จะบอกน้องๆว่าคิดอะไรไม่ออกยิ้มไปก่อน ยิ้ม สวัสดีครับ ทักทายกัน สอง ตรงข้ามกับยิ้มเลยครับ การร้องไห้ช่วยลดความเครียดได้จริงๆยังไม่ต้องไปกังวลนะแบบลูกผู้ชายมีน้ำตาไม่ได้ ร้องไห้ให้กับคนที่คุณไว้ใจให้เขารับฟังจะเป็น mentor คุณ เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเพื่อนแฟน ถ้ามันลดความเครียดได้สมองมันก็จะทำงานได้ดีขึ้นครับ แบบที่สามสำคัญมากเป็นพื้นฐานของมนุษย์ หนังสือเล่มนี้บอกว่าการนอนที่มีประสิทธิภาพที่สุดคือนอนประมาณ เจ็ด ชั่วโมง เขาบอกว่าถ้า หก ชั่วโมงเนี่ยอาจจะดูน้อยเกินไป และเขาบอกมีผลวิจัยด้วยนะครับ การนอนไม่พอเนี่ยอันตรายกว่าการสูบบุหรี่ด้วยซ้ำ แต่ไม่ได้แปลว่าคุณนอนพอแล้วคุณควรจะไปสูบบุหรี่นะ ไม่ต้องสูบบุหรี่ แต่นอนให้พอ สมองจะทำงานได้เต็มที่ และสุดท้ายที่ผมนำมาสรุปจากหนังสือเล่มนี้นะครับ คือเขาบอกว่าออกกำลังกายขอว่าออกกำลังกายแบบ cardio คือเน้นเรื่องหัวใจสูบฉีดเนี่ย อาทิตย์หนึ่งสองครั้งขอครั้งละหนึ่งชั่วโมง น่าจะไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับ สองครั้งก็อาทิตย์หนึ่งสองชั่วโมง แค่สองวัน วันละครั้ง สองวันในเจ็ดวัน คุณน่าจะทำได้ แล้วประสิทธิภาพการทำงานทั้งหมดของชีวิตคุณจะดีขึ้น ถ้าคุณทำเรื่องพื้นฐาน เรื่องพื้นฐานของเราก็คือคุณมีอินพุต อ่านฟัง คุณฟังพอดแคสต์ คุณอ่านหนังสือ ฟังผมก็ได้นะครับ แต่คุณจะได้ประโยชน์มากกว่านั้น ถ้าคุณเขียน อ่านเสร็จก็มาเขียนสรุป ฟังเสร็จก็ไปเล่าไปพูดให้เพื่อนๆฟัง ไปหาโอกาสสอนคนอื่นๆ และทำ ทำกิจวัตรประจำวันพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องง่ายๆ เช่นการยิ้ม เพื่อจะเพิ่มความสุข ร้องไห้ ระบายความเครียด ออกกำลังกาย และการทำที่สำคัญที่สุดในหนังสือ Output ที่ผมเห็นว่ามันมีคุณค่า คือการนำความรู้ไปสอนคนอื่น และนี่คือที่มาตั้งต้นของ Minted Academy ครับ ผมนำความรู้ที่ผมมีมาสอน หลายคนก็บอกว่าผมไปสอนเอเจนซี่ทำไม เดี๋ยวเป็นคู่แข่งกัน เราบอกไม่ใช่ การสอนคือการแบ่งปัน แล้วหลายคนไม่รู้ว่าทุกครั้งที่เราสอนคนอื่น คนที่เก่งขึ้นแน่ๆในวันนั้นคือตัวผู้สอนเองนะครับ หวังว่าพอดแคสต์ในตอนนี้จะเป็นอีกหนึ่งตอนที่ผมป้ายยา ยั่วน้ำลายให้ทุกคนไปหาซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่าน อ่านก่อนนอนง่ายๆวันละสัก สิบห้า นาที ไม่ต้องเน้นอ่านเยอะตามที่หนังสือเล่มนี้บอกนะครับ แต่อ่านเสร็จแล้วให้สรุปทำ output ออกมา ปีนี้ผมจะมาโฟกัสเรื่อง output ซึ่งจะหาทางสรุปสิ่งที่ได้เรียนมาให้ทุกคนฟังผ่านพอดแคสต์ในช่องของเรานะครับ ผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสืบกุล ผมขออนุญาตฝากพอดแคสต์นี้ให้ทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้กำลังใจผมและทีมงานทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆเหล่านี้ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆ ไม่ว่าเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไร เรามาร่วมเติบโตไปด้วยกันครับ